หลายๆคนถามมาว่าผมจะทำ อาวุธหน้าของกระทิงเนี่ยให้มันแบบว่าติดพื้นแบบเนี้ย เกือบติดพื้นอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าอาวุธกระทิงที่ใส่อยู่เนี่ยนะครับมันใส่กับ อย่างของผมเนี่ยมันใส่กับแชสซี MVTS ที่ผมทำขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้ดูของเดิมก่อนละกันว่าอาวุธกระทิงนะ ตามหน้ากล่องนะครับเป็นยังไง ส่วนอันนี้นะครับเป็นแชสซีเดิม body เดิมล้อเดิมของ Raging Bullet นะครับซึ่งตรงตามหน้ากล่องเลย และนี่ก็คืออาวุธเดิมของเขานะครับเมื่อกี้ผมถอดจากคันเขียวมาเดี๋ยวผมจะประกอบอาวุธของเขาให้ดูก่อน นะครับ นี่โอเค อย่างของเดิมนะทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่ เยอะพอสมควรนะครับของอาวุธชิ้นนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นการประกอบอาวุธเดิมเข้ากับ body เดิมแชสซีเดิมของ Raging Bullet นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันมีช่องว่างเยอะอยู่ใช่ไหม นะครับหลายๆคนถามว่าทำยังไงอาวุธนี้ถึงจะเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการปะทะนะครับทำยังไงนะครับผม แชสซีเดิมของเขาเนี่ยเป็น VT Chassis นะครับผม VTZ Chassis นะครับเป็นแชสซีเดิมของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าตาม Open Box แล้วเราอยากจะกดหน้าลงไปใช่ไหมครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีสิ่งที่ให้มาด้วยนะครับก็คือแหวนตัวเนี้ยจะเป็นแหวนที่เหมือนกับว่าเพิ่ม เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อหลังนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับ ว้าว นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ซึ่งพอเราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับมันก็ทำให้แบบว่าหน้ารถเนี่ย มันกดลงครับอาวุธก็เกือบติดพื้นเลยนะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับเพิ่ม ความสูงของช่วงหลังแชสซีเนี่ยให้มันสูงขึ้นเพื่อที่ด้านหน้าเนี่ย นะครับจะได้กดลงแบบนี้นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยข้อเสียของตัว VT Chassis ในการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้ ช่วงล่างของแชสซีเนี่ยเกิดช่องว่างซึ่งเยอะมากๆผมต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆเนี่ยทุกคน มันจะเกิดช่องว่างเห็นไหม ซึ่งเยอะมากๆเลยเนี่ยถ้าเห็นตูดนะทุกคนนะนี่คือตูดลอยเลยนะเนี่ย ซึ่งมันจะเพิ่มโอกาสในการที่สมมุติว่าเขา โจมตีทางด้านข้างเนี่ยโอกาสที่เขาจะสอดเข้าไปในใต้ท้องเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับหรือจะด้านหลังด้วยนะครับก็เยอะมากๆเลยเพราะว่าแชสซีมันลอยครับตูดลอย คือถ้าเกิดเป็น VT แชสซีอ่ะต่อให้คุณแบบเปลี่ยนล้อข้างหลังมาใหญ่แค่ไหนตูดรถก็ลอยครับทุกคนมันก็ต้องเป็นเหมือนกับเป็นข้อแลกเปลี่ยนอ่ะ ของตัวอาวุธนี้นะถ้าทุกคนแบบว่าอยากจะใส่ให้มันแบบ ไปงัดชาวบ้านเขาได้แล้วก็อาวุธเนี่ยเกือบติดสนาม สมมุติว่าผมเอาอาวุธนี้มาใส่ตัว รถที่จะเป็นรุ่นโอเพนหรือว่าเป็นตัวที่เหมือนกับว่าสามารถเจียได้ปรับแต่งได้ตามอิสระเลยนะครับผมก็ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับหน้ารถก็จะลอยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลอยอยู่เยอะเลยถ้าอยากให้มันติด ก็ต้องไปใส่ล้อหลังใหญ่นะทุกคน ไปใส่ล้อหลังใหญ่ส่วนวงล้อที่ผมนำมาใส่ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ 22.4 22.3 นะครับประมาณนี้นะส่วนล้อหลังนะครับของผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 21.3 ผมน่าจะใส่แบบล้อหน้าสูงไปสักประมาณ1มิลนะครับผมแต่ก็ถือว่าแบบว่ามันก็ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับสำหรับการใส่ล้อมิลาเจีย สมมุติว่าผมมาใส่ล้อไก่คินะครับ ล้อไก่คิกับด้านหน้านะครับ ล้อไก่คินะครับทำให้แบบความสูงก็ อยู่ในระดับที่โอเคนะ ของอาวุธหน้า นะครับก็ไม่ได้ลอยมากแต่ก็ถือว่าระยะการลอยก็ เยอะอยู่พอสมควรเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะว่าข้างหลังของไกคิเนี่ย มันยกสูงอยู่แล้วไงแต่มันก็ไม่ได้ยกสูงมากนะครับข้างหน้าก็ยัง มีพื้นที่ทำให้อาวุธเนี่ยลอยอยู่ ส่วนตัวนี้เป็นแชสซี MVTS ที่ผมทำการกลับด้านนะครับ ทำการกลับด้านเดี๋ยวจะลองประกอบดู พอดีเป๊ะ เนี่ยทุกคน พอผมเป็นแชสซีตัวที่ผมทำมาเนี่ย ข้างหน้าก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ซึ่งมันอาจจะห่างจากพื้นถ้าผมกะได้นะประมาณ2มิลเอง ประมาณ2มิล สามารถที่จะสอดไพ่ ได้สบายๆนะครับอาวุธหน้าไม่ลอยมากนะครับทุกคนแค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เองอันนี้คือติดแล้วนะอันเนี้ย ประมาณนี้เลยทุกคน ซึ่ง ผลจากการทดสอบนี้สรุปได้เลยว่า มันอยู่ที่ล้อกับแชสซีครับทุกคนถ้าคุณอยากให้อาวุธกระทิงกดหน้าแบบนี้ อยากให้อาวุธกระทิงนะครับกดหน้าแบบนี้นะครับ ล้อกับแชสซีครับทุกคน ล้อกับแชสซีซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครมีVTZ แชสซีหรือแชสซีตัวอื่นๆที่แบบว่าฐานล้อมันเท่ากันเนี่ย ก็ต้องหาล้อหลังใหญ่หน่อยถ้าเกิดคุณจะใช้อาวุธกระทิงในการเล่นใครแบบว่ามีแบบ MVTS แล้วอยากจะทำกลับด้านแบบผมเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ล้อไกคิเจียตรงนี้ก็คือล้อไกคิเจียนะทุกคนล้อไกคินี่แหละไกคิไอคันนี้แหละ เนี่ยคันนี้แหละนะครับล้อหลังของมันเนี่ย เอามาเจียครับทุกคนอันนี้ก็ผมเป็นล้อหน้าไกคิล้อหลังไกคิพอมันมาใช้ใน ตัว MVTS ที่ผมกลับด้านแล้วเนี่ยมันพอดีเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันพอดีเลย ซึ่งผมสรุปได้เลยถ้าคุณอยากใช้อาวุธกระทิง ที่หน้ากด แล้วก็หลังไม่ลอยมากอันนี้หลังรถผมไม่ลอยเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ลอยคือลอยนิดเดียวประมาณ1มิลเอง เนี่ยถ้าเกิดสังเกตเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตนะหน้ารถเนี่ยมันจะประมาณนี้เลยแต่ว่าข้างหลังของ MVTS กลับด้านเนี่ยมันจะไม่ยกอะทุกคนมันจะอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ย นะครับของผมเนี่ยหน้าอาวุธเนี่ยมันจะไม่ลอยมากนะครับแล้วก็ตัวแชสซีเนี่ยด้านหลังของผมก็ไม่ได้ลอยเยอะนะครับลอยอย่างมากก็ประมาณ1มิลแต่ข้างหน้าเนี่ยผมแทบจะติดสนามเลย นะครับก็เกิดทำแบบว่าให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกิดเขาโจมตีด้านข้างขึ้นมาก็ ยากต่อการที่จะสอดเข้าไปในใต้แชสซีของผม นะครับผมมันก็พอดีเลยเนี่ย สรุปคือล้อกับแชสซีครับทุกคนถ้าคุณใช้ VTZ แชสซีคุณก็ต้องหาล้อใหญ่ๆแบบนี้แล้วคุณก็ต้องแบบว่ารับสภาพแบบตูดยกอะอยากใช้อาวุธนี้ก็หาแชสซีดีๆหาล้อดีๆลองมาใช้หน่อยถ้าที่ผมแนะนำก็ MVTS กลับด้านครับทุกคน เนี่ยพอดีเลย เนี่ย หรือถ้าใครแบบว่า มี MVTS เก็บไว้หรืออยากจะกลับด้านแล้วหาใส่ล้อไกคิ ก็ทำให้องศาข้างหน้าองศารถตัว balance รถมันพอดีเลยนะครับทุกคนอันนี้ผมถือว่าแบบมัน match มากๆ match มากๆการ match ครั้งนี้ผมไม่ได้คำนวณมาก่อนนะแต่ลองผิดลองถูกอะไรใส่เข้าไปปุ๊บ มันออกมาแบบนี้เลยอ่ะผมก็เลยแบบโอเคเราก็ใช้แบบนี้ไปนะครับ วันที่ 23 นี้โรบินสันศรีสมานะครับผมมาเล่น Crush Gear กันเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปเล่นด้วยนะ ไปเล่นแบบขำๆนะทุกคนแล้วก็ อันนั้นคือเขาจะมีการแข่ง Open Box ด้วยใช่ไหมผมจะไม่ได้เอาคันแบบ รุ่น Open เงี้ยไปเล่นกับรุ่น Open Box อย่างเดียวนะ ผมก็จะเอาแบบว่ารถหน้ากล่องคันอื่นนะครับ อย่างเช่นไกคิคันนี้นะครับ ผมก็จะเอาไกคิคันนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆขำๆด้วยนะครับ เพราะว่ารถหน้ากล่อง Open Box ที่ผมมีตอนนี้นอกจากคาซาเวนก็จะมีไกคิคันนี้แหละ ที่สภาพแบบ Open Box แล้วผมจะพยายามรักษาสภาพนี้เอาไว้นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปรีวิวรถไกคินะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เป็นยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับ อ่ะอันนี้สรุปก็คือ สรุปตั้งหลายรอบแล้ว ถ้าอยากจะใช้อาวุธหน้ากระทิงก็ต้อง ยกล้อข้างหลังใส่ล้อใหญ่ ๆ เลย หรือถ้าใครแบบว่ามีแชสซีดีๆ อย่างแชสซีที่เบ้าล้อมันไม่เท่ากัน แล้วมากลับด้านกันอย่างเงี้ย ก็ลองมาใช้ดูนะครับผม มันจะทำให้แบบ balance เนี่ยมันพอดีเลยนะสำหรับ MVTS กลับด้านตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเป็น VTZ ก็ตูดรถก็จะลอยๆหน่อยอ่ะทุกคนเนี่ย นะครับ ตูดรถก็จะลอยๆหน่อย สำหรับรุ่น Open ก็ อ๋ออีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่จะทำเป็นรุ่น Open นะครับทำเป็นรุ่น Open คุณก็ต้องแบบว่าหาล้อ มิราเจียแบบนี้ หาเป็นล้อมิราเจีย ต้องบอกก่อนนะครับว่าล้อมิราเจียเนี่ยเมื่อใส่กับแชสซีเดิม เมื่อใส่กับแชสซีเดิมนะ ใต้ท้องนี่คือมันจะติดสนามเลย ล้อมิราจไม่สามารถที่จะสัมผัสสนามได้เลย นะครับ คุณก็ต้องทำการเจีย ใต้ท้องนะครับ โดยการใช้กระดาษทรายแล้วก็เอาเนี่ยขูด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 เอาจนกว่ามันจะบางลงนะครับ จนกระทั่งมันมีช่องว่างพอที่ตัวล้อเนี่ยมันจะติดพื้นนะครับผมหากใครจะใช้ล้อนี้นะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นล้อหลังใหญ่ๆอ่ะ ซึ่งล้อหลังใหญ่มันก็มีไม่กี่อัน ไม่ว่าจะเป็นล้อแฟงล้อไกคิหรืออาจจะเป็นล้อเสือหรือล้ออะไรก็ตามแต่ที่มันมีตั้งแต่ประมาณ 22 มิลขึ้นไปนะทุกคนสำหรับคันนี้ของผมเนี่ยข้างหน้าผมเลือกเป็นจริงๆอาวุธเทอร์โบอ่ะผมมีไม่ค่อยเยอะเลย ผมมีไม่เยอะ ผมมีแค่แบบว่าถูกๆง่ายๆก็คือเป็นอาวุธกระทิง นะครับ แต่ว่าล้อไกคิเนี่ยผมเคยมีคือผมมีเยอะมาก ก่อนหน้านี้ผมฟาร์มไกคิเอาไว้เยอะมาก ผมก็เลยเอาแบบเอาล้อมันมาใช้ประโยชน์ แชสซีเป็น MVTS กลับด้านนะครับผม body ผมใช้เป็น body ของ Dino Spartan นะครับผม ซึ่งข้อดีของ body อันเนี้ยผมต้องบอกเลยนะทุกคนนะ ผมไม่มีกักนะ เวลาคุณเล่น Crush Gear ใช่ไหมปึ๊บ แล้วเกิดรถคุณเซ นี่ ปีกไดโนมันจะช่วยค้ำรถคุณไม่ให้แบบว่าเหมือนกับคว่ำแบบนี้นะ ถ้าคว่ำแบบนี้ก็คือเราแพ้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันค้ำแบบเนี้ย โอกาสมันยัง 50-50 ที่รถมันจะกลับมาวิ่งได้นะทุกคน กรรมการจะยังไม่ถือว่าเป็นการแพ้นะ มันแค่แบบว่าตะแคงเฉยๆ โอกาสที่จะกลับมาวิ่งได้ก็มี นี่คือข้อดีของ Body Dino Spartan ผมก็เลยใช้เป็น body นี้ แล้วก็พอดีแบบ balance ด้านหน้าของตัว body นี่เนี่ย มันส่งด้วยไง สมมุติว่า ศัตรูมาอย่างนี้นะ ป๊าบเกิดแรงมันเสยขึ้นมาเนี่ย body มันส่งไปอีกนะทุกคนนะ มันส่งไปอีก อันนี้ก็คือเป็นการ setting ของผมสำหรับคันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ข้างหลังผมใช้เป็นอาวุธแฟงนะครับผม อาวุธแฟงยาวๆนะครับ เพราะว่าอาวุธหลังนี่ก็คือผมก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ นะครับ เป็นอาวุธแฟง ล้อไกคินะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะอ้อ มอเตอร์ผมใช้เป็น Spin Dash นะครับ มอเตอร์สีขาว ถามว่าทำไมผมถึงใช้เป็น Spin Dash ได้ เพราะว่า หน้าสัมผัสล้อมันเยอะ มันเกาะสนามทุกคน มันเกาะสนามครับทุกคน ตัวเล็บ อีกอย่างหนึ่งเล็บ ผมใช้เป็นเล็บแดดนะครับ เล็บแดด ถามว่าทำไมเป็นเล็บนี้ถึงดี เพราะว่าหนึ่งคือเล็บนี้มันไม่ดีดตัวเองทุกคน เวลาเราเจอศัตรูหรือเจอเล็บที่มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นเงี้ยงๆอย่างเงี้ย แบบ Raging Bullet อย่างเงี้ย มันจะดีดตัวเองอะ่ะ ไม่ได้ดีดคู่ต่อสู้นะ ดีดรถตัวเองนี่แหละ ให้มันคว่ำแต่ถ้าเป็นเล็บนี้นะ มันจะไม่ค่อยดีดตัวเองทุกคน มันจะดีดชาวบ้านเขา เล็บแบบนี้นะ แล้วก็ ข้อดีของเล็บแบบนี้ก็คือมันช่วยในการ เข้าโค้งด้วย สมมุติว่าเราวิ่งขอบสนามอยู่ใช่ไหม มันอย่างนี้นะ มันทำให้แบบรถเราอะวิ่งได้อย่าง smooth ขึ้นนะครับ สามารถที่จะแบบสะสมความเร็วได้ เป็นเล็บแดด มันถูกออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ รถเด็ดๆ ผมจะนำมารีวิว ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับผมสงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้หรือ inbox ในเฟซมาถามผมก็ได้นะครับ แล้วเจอกันวันที่ 23 กุมภานะครับ ที่โรบินสันศรีสมาน